บอกว่ามีคนอยากเจอเขาว่าอย่างนี้ใครครับใคร
เป็นแบบว่าเป็นแฟนคลับของน้องเป้ด้วย
อ๋อไม่ใช่แบบหลอกมามอบตัวอะไรไม่เอานะ
อันนี้ต้องถามพี่ท็อป
ซอสบาร์บีคิว pork rib นะครับครับผม
อร่อยก็เดี๋ยวเจอกันนะครับซี่โครงหมู BBQ COOKKIMAO ทางร้านนี้เป็นไงครับ
<laughs> ทางร้านของเราเราจะใช้กับบาร์บีคิว
หอมมาก
ครับผม
คนไหนครับคนไหนครับ
เมนูพิเศษคนพิเศษข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูเก่งๆนะไม่ผมมาดูเก่งๆนะ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะ
สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO วันนี้มีมอไซค์รับว่ะโอ้โห อีกแล้วมาอีกแล้ว คุ้นๆไหมร้านนี้อ่ะให้ดูป้ายหน่อยคุ้นๆไหม CASA BLUE อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้พระราม 4หรือพระราม 3ตรงนี้ยากแล้วประมาณนี้พระราม 3มั้ง
เรียกว่าอะไรวะ มาลิ้นจี่อ่ะ
นางลิ้นจี่มาลิ้นจี่ก็จริงๆมี2คลิปแล้วเนอะ
เออ
ที่มากินแล้วก็ที่มาแจกสูตรข้าวหน้าไก่นะวันนี้เจ้าของร้านเจนุชกับเฮียท็อปเรียกมาบอกว่าเป้เนี่ยอยากแจกสูตรอีกแล้วแล้วก็มีคนอยากเจอไม่รู้ใครอยากเจอเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่หมดแหละ <laughs> กูไม่เคยเจอเด็กเลยมาร้านเนี้ยเฮียหัวเนี่ยเขาจะมาแจกสูตรซอสบาร์บีคิวเขาบอกเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาก็ลองดูแล้วกันไหนๆมาแล้วก็ขโมยสูตรให้สักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกินแล้วก็พามาเจอใครไปดูกันมาแล้วครับเจอแล้วครับเจออีกครั้งสวัสดีครับเจนุชเฮียท็อปโอ้โห
สวัสดีครับเป้ครับ
กลับมาอีกรอบหนึ่งวันนี้ต้องมาขโมยสูตรอีกรอบหนึ่งนะถ้างั้นน่ะ
ยินดีมาก อย่าเรียกว่าขโมยเรียกว่าเต็มใจให้ใช่ไหมคะ
ให้เลยครับให้เลย
เดี๋ยวจะเอาให้หมดเลยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> แล้ววันนี้เจนุชโทรหาผมบอกว่ามีคนอยากเจอเขาว่าอย่างงี้บอกอะไรเป็นผู้ใหญ่
ใช่อยากเจอ
อะไร
เรียกว่าแบบว่าเป็นแบบว่าตอนนี้เรายังอุบไปก่อนแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่แต่ว่าเป็นแฟนคลับของน้องเป้ด้วย
ใครครับใคร เอาอีกแล้ว อ๋อไม่ใช่แบบหลอกมามอบตัวอะไรไม่เอานะ
อันนี้ต้องถามพี่ท็อป
แต่ว่าจริงๆหลอกจริงๆหลอก
ใช
ไม่แล้วตะกล้องของเต็มตัวเลยต้องระวังนะ
่
<laughs> แต่ไหนๆวันนี้มาแล้วไงก็ต้องเอาขโมยสูตรของร้านเฮียเนี่ยกลับไปฝากเพื่อนๆหน่อยนะ
เป็น ใช่เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูประจำของแขกพิเศษท่านนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษจริงๆที่เป็นแบบว่าแฟนคลับของเป้แล้วก็เป็น
อ๋อ อ๋อ
พี่ที่น่ารักที่เป็นลูกค้าประจำที่ร้านด้วยดีกว่า
อ๋อโอเ
ใช่ครับแล้วก็เอ่ย
ท่านนี้
ค
ปากว่าอยากจะเจอเป้มากๆ
ครับผม
ทางเราก็นัดเจอกันให้ซะเลย
โอเคไหนๆมาแล้วไงก็ขอสร้างงานสร้างอาชีพให้เพื่อนๆก่อน
ได้เลยยินดีเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเมาทีหลัง <laughs> เอามานะสวัสดีครับเฮียหัว
โอ้
สวัสดีครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมข้าวหน้าไก่นี่
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
วิวเป็นแสนนะใช่ไหมข้าวหน้าไก่เนี่ยใช่ไหม
<laughs>
ได้เรื่องอยู่นะวันนี้
เอาไปทำกันได้ใช่ไหมฮะ
น่าจะมีคนเอาไปทำกันได้ครับ
อ๋อโอเคยินดีเลยดีใจดีใจ
วันนี้ขออีกสักอาชีพหนึ่ง
ได้ครับผม
แต่วันนี้มาแจกอะไรนะครับเนี่ย
วันนี้เป็นซอสบาร์บีคิว pork rib นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งใน signature ของทางร้านนะครับ
ครับผม
ครับผม ตัวซอสตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเอาไปก็เนี่ยสามารถที่จะไป adapt ที่จะไปทำกับอย่างอื่นเป็นไก่
เป็นเนื้อไปเสียบไม้
เนื้ออะไรประมาณนั้นได้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใส่พริกวงพริกหวานไปปาร์ตี้กันได้ ใช้แล้วซอสตัวนี้มีความพิเศษไงเฮียเอามาจากไหนซอสสูตรมาจากไหนครับ
ซอสตัวนี้คิดเอง
คิดเองเลยเหรอเฮีย
ใช่คิดเองเราก็ดัดแปลงมาจากพวกเชฟดังๆทั้งหลายแหล่ทั่วโลกครับผมแล้วก็มาดัดแปลงมาปรุงเอา
เอา ละเอาละ อ๋อ ครับ ต้องแอบบอกว่าผมยังไม่เคยชิมเลยนะ
จริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวชิมพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวต้องลองดูต้องลองดูต้องลองดู
แต่เฮียเขาการันตีว่าของเขาเด็ดใช่ไหม
ครับผม
มาลองดูว่าซอสบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิวครับ
ใช้คำว่าซอสบาร์บีคิวดีกว่านะ
ซอสบาร์บีคิวใช่ครับผม
แล้วเอามาใช้กันอย่างอื่นได้ลุยเลยครับลุยเลยครับเฮียมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับได้ครับผมหลักๆนะฮะเราก็จะมีตัวเนย
เนยใช้เนยจืดเนยเค็มครับเดี๋ยวผมเค้น
ใช้เนยจืดครับใช้เนยจืดใช้เนยจืด
ให้ กี่กรัมครับกี่กรัมครับ
อันนี้อยู่ประมาณสัก
เอาละเอาละไม่ได้ช่างแล้วอันนี้เอาละ
ร้อย กรัมร้อยกรัมร้อยกรัมร้อยกรัม
เดี๋ยวไม่แจกไม่จริงอีกแล้ว
คืนนี้เป็น portion ที่มันเล็กโดยปกติแล้วผมจะทำ portion ที่มันใหญ่มากกว่านี้นะครับ
อ๋อทำใหญ่อ๋อโอเคนี่ช่างหรือเปล่าเฮียหรือว่าพูดตามใจชอบเนี่ย
อันนี้
เอาละคุณเม้นมาเลยเฮียหัวโกหกอีกแล้ว
ใช้ ฝีมืออันนี้ใช้ฝีมือใช้ฝีมือ
อย่าทำเหมือนเชฟโน้ตครับเชื่อผม โอเคนี่ 100 กรัม
<laughs> นะครับแล้วก็มีกระเทียมสับนะครับ
ยังไงต่อ กระเทียมสับ ประมาณ
อันนี้ผมใช้ไม่หมดนะครับจริงๆใช้อยู่ประมาณสัก200 กรัมนะครับสำหรับ portion ที่จะใช้กับบาร์บีคิวประมาณ10
200 กรัม
ชิ้น
เยอะๆหน่อยใช้เยอะหน่อยครับผมมา
นะครับครับผมครับผม
อะไรต่อครับ
แล้วก็ขิงสับครับ
เท่ากัน
เท่ากันเท่ากันนะครับซอสมะเขือ
ครับผม ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
ประมาณสัก200ได้ไหม
สัก200 กรัมได้อยู่ 200 กรัมนะครับแล้วก็เป็นซอสพริกประมาณ 200 กรัม
200 กรัมมาได้ครับ เท่ากัน ซอสพริกนี่ใช้เป็นแบบศรีราชาไหมเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรไหม
ที่ร้านนิยมศรีราชาเผ็ดกลางเป็นมาตรฐานดีเป็นมาตรฐานครับผมเป็นมาตรฐาน
ศรีราชาเผ็ดกลางโอ้โหอันนี้แน่นอนกินกับซี่โครงสุดยอด ไงต่อครับไงต่อครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มของเครื่องเทศนะครับ
ครับ
ผมใช้ก็มีส่วนของที่เป็น
ออริกาโน่
ออริกาโน
เฮ้ยตากล้องเห็นนะน้ำลายไหลเลยนะ
ออริกาโน
ออริกาโน่นะโป้งไม่ใช่ไปจุดสูบนะไม่ได้นะออริกาโน่นะ
<laughs> ออริกาโนออรินะครับอันนี้คือพริกไทยดำนะครับ
อะไรครับ อันนี้จะเป็น
โรสแมรี่
โรสแมรี่อันนี้ใส่เยอะไหมครับเฮีย
นะครับ ไม่ต้องมากครับอยู่ที่ประมาณสัก50 กรัม
50 กรัมโอเคครับแล้วก็ตัว
ประมาณสัก 50 กรัมนะครับ แล้วใบกระวาน
ตัวนี้ใบกะวันหรือ
นะครับ
bay leaf ใช่ไหมครับโอเคแล้วไงต่อครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็ใบไทม์
ใบไทม์ด้วยก็เป็นไทม์แห้งเหมือนกัน
นะครับ เป็นไทม์แห้งเหมือนกันแล้วก็ตัวอบเชยป่น
ครับ อบเชยป่นอบเชยก็คือ cinnamon ป่นก็คือไอ้ตรงที่เป็นก้านๆอย่างเงี้ยนะ
อบเชยป่น cinnamon ป่น นะครับ
ใช้เป็นก้านๆครับผมแล้วอะไรอีกครับ
ใช่ใช่ส่วน ความหวานนะครับผมก็ใช้เป็นตัวน้ำตาลทรายแดง
เราต้องใช้ทรายแดงนะ
ใช้ทรายแดงแล้วก็น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นสูตรบาร์บีคิวเราก็ขาดไม่ได้ก็คือไวน์แดงเป็น cooking wine
ไวน์แดงโอเคครับ
ไวน์แดงสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำเพื่อลดความข้นของมันนิดหนึ่งเพื่อน้ำเกลือนิดหนึ่ง
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงจริงๆสัดส่วน เดี๋ยวผมแอบให้เฮียจดมาให้ผมดีกว่า
ได้ได้ได้
จะได้ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะสูตรใหญ่ใช่ไหม
ได้ ได้ครับได้ครับ
เพราะเมื่อกี้เฮียกักอยู่นะกักอยู่นะ พูดเร็วเลย
<laughs> ไม่ได้กักไม่ได้กัก
แล้วถ้าทั้งหมดนี้คือต้องไปทำไงขึ้นไฟไหม
เราก็ไปขึ้นไฟทำตีซอสขึ้นมา
โอเคครับเฮียทำให้ดูเลยครับ
นะครับตีไฟ โอเคครับผมอันนี้ก็ขั้นตอนในการขึ้นซอสนะครับขั้นตอนในการขึ้นซอสนะครับ
ลุยเลยครับ เฮียจัดเร็วๆเลยเดี๋ยวผมพากให้
โอเคได้นะครับผม
เราไปกันอย่างเร็ว
เราก็จะใช้เนย นะครับ ใส่เนยลงไป
ส่วนผสมพวกนี้นะบางคนบอกเฮ้ยพี่ไม่เคยเห็นแม่อะไรแมคโครมีหมดนะผมบอกก่อนใช่ไหมครับ
มีหมดครับมีหมดมีครบ
แมคโครมีหมดครับโซนของแห้งโซน
ทุกอย่างใช่ใช่ใช่ครับ
spice อะไรพวกนี้มีหมดครับ เริ่มด้วยเนย
เริ่มด้วยเนยนะครับ
เสร็จแล้วกระเทียม
กระเทียม
ต่อด้วยขิง
ต่อด้วยขิงนะครับ
ซอสมะเขือเท
ซอสมะเขือเทศ
ศ ยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยครับ
ของผมจะเน้นพวกกลุ่มของพวก herb ค่อนข้างที่จะมากนะครับ
อ๋อให้มันหอมมากๆหน่อย
ใช่มันหอมนะครับ
ออริกาโน่ไปเลยเต็มๆ
ออริกาโน่นะครับ
โรสแมร
โรสแมรี่
ี่ โอ้โทรศัพท์เฮียเข้ามาหยุดนะครับดูทรงแล้วน่าจะเป็นภริยาแน่ๆดูแล้ว
ครับ แล้วก็ตามด้วยอบเชย
<laughs> อบเชยป่น
ใส่ป่นนะครับ
เฮียโทรศัพท์ก่อนไหม
ไม่เป็นไร แล้วก็ใบกะวานนะครับ
นี่เป็นไงล่ะ ไอกวาน
ครับผมแล้วก็ น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวนี่มันจะไม่หอมเหรอเฮียหรือว่าไง
ไม่หอมฮะไม่หอมแล้วความหวานหวานมันจะโดด
ใช่ไหมครับต้องใช้ทรายแดง น้ำผึ้งเข้าไปด้วย
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
กลิ่นเริ่มมาแล้วนะตอนนี้กลิ่นโอเคเลย
นะครับน้ำผึ้ง นะครับ
แต่พอใส่น้ำตาลทรายแดงปุ๊บสีมันขึ้นเลยเนาะ
ใช่สีมันจะขึ้นออกเป็นบาร์บีคิวเลยนะครับแล้วก็ไวน์แดงนะครับ
ไวน์แดง
ไวน์แดง
ต้องให้มันรีดิวไหมเฮียหรือว่าอยากได้กลิ่นมัน
นิดหน่อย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 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลดความข้นของซอสบาร์บีคิวด้วยน้ำเปล่า
แล้วก็เคี่ยวมันสักหน่อยหรือว่าไงครับ
เคี่ยวมันสักหน่อยหนึ่งนะครับเคี่ยวมันสักหน่อยปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะครับ
เนี่ย
แล้วก็พริกไทย
เฮ้ยปกติผมเห็นเวลาตามโรงแรมเขาชอบใส่เนี่ยเฮียไอแตงกวาดอง
แตงกวาดอง
เขาชอบใส่ลงไปด้วยแล้วก็ใส่พวกซอสไก่งวงอ่ะ LP ซอส
อ๋อแล้วครับ ซอสไก่งวงมันก็จะออกเป็นมีกลิ่นหอมๆเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยเรามีตัวซอสพริกศรีราชาซึ่งมันมีความเปรี้ยวของมันอยู่แล้วนิดหน่อย
เปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมครับ มีความเปรี้ยวอยู่แล้วใช่ไหมเฮียบอกเลยว่าสูตรใครสูตรมันนะสูตรนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยอร่อยไหมนะ
ได้เลยครับผม
ถ้าอร่อยก็เดี๋ยวเจอกันนะครับซี่โครงหมู BBQ COOKKIMAO
<laughs> เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ในการขึ้นซอสของมันเรียบร้อย
เฮ้ยผมขอชิมได้ไหมเฮีย
ได้เลย
ขอช้อนเล็กๆอันนึงได้ไหมครับ
นะ ขอช้อนอันนึงคร
ชิมัตอนนี้คือไปหมักไปนู่นนี่นั่นได้หมดนะ
บ ครับผม
สมมติคุณอยากไปปาร์ตี้เสียบไม้ก็ตัวนี้ทา
ได้ครับใช้ได้เลยนะครับทำแล้วทำเก็บไว้นะครับใช้ได้เลยครับ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ เฮ้ยแล้วดูเครื่องเทศดิเครื่องเทศโคตรเยอะอะทางร้านนี้เป็นไงครับ
แต่ทางร้านเนี่ยคือ ทางร้านของเราเราจะใช้กับบาร์บีคิว จะใช้กับบาร์บีคิวนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะใช้ซอสกับบาร์บีคิวนะครับแล้วผมใช้
เป็นซี่โครงหมู
vacuum
ไปคัมซีนแล้วก็ไปซูวีอ๋อ
ซูวีแล้วผมใช้ซูวีใช่
แล้วซูวีอย่างซี่โครงของเฮียเนี่ยซูวี
ซูวีผมจะใช้ประมาณ3ชั่วโมง
นานไหมครับ โอ้โห3 ชั่วโมงเลยกว่าจะได้ทาน
นะครับ 3ชั่วโมงครับผมจะใช้อุณหภูมิที่มันไม่ค่อยสูงมากประมาณ65องศา
โอ้หอมมาก
ครับผม
อย่างที่เฮียบอกเลยมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้ว
ใช่
มันหอมมาก่อนแล้วก็เปรี้ยวตามมาแล้วหวานตบ เค็มไปปลายๆเฮ้ย
เค็มปลายๆของผมจะไม่ได้หวานมากลักษณะนั้น
เห็นอย่างนี้นะรสชาติแบบซับซ้อนเยอะมากนะเพราะว่า herb เฮียเยอะไง
ใช่หลายอย่าง
เฮ้ยคุณลองไปทำเลยเฮ้ยแต่มันดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับผม
มันจะไม่ใช่บาร์บีคิวเหมือนที่เราเคยกินนะมันจะเป็นบาร์บีคิวเหมือนตามร้านอาหารฝรั่งดังๆอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเฮียทำอะไรต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ หลังจากที่ซูวีแล้วเราก็จะใช้บาร์บีคิวของเราในการอบนะครับอบแล้วก็สามารถเสิร์ฟได้เลย
ครับ อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะได้กินตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ได้ครับวันนี้ได้ครับ
โอเคครับไป ลุยเลยไหมเดี๋ยวให้เฮียทำเดี๋ยว
ลุยเลย
insert นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไปกินเลยดีกว่า
โอเค ได้ครับผมเชิญครับได้เลย
ไปครับไปครับลุยครับ เฮียแล้วอุณหภูมิอะเฮีย
ผมใช้ที่ 65 องศานะครับแล้วก็ใช้เวลาซูวีประมาณ 3 ชั่วโมง นะครับ
ซี่โครงนี่ประมาณสัก 3-4 rack เหรอครับ
ได้ครับผมใช้ประมาณ portion หนึ่งประมาณ3 rack
3 rack นะ65 องศา3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
นี่เป็นไงบอกหมดนะครับบอกเลยบอกหมดนะครับ
บอกหมดเลยนะครับโดยที่เราก็จะคือตัวบาร์บีคิวใส่ไปนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวซอสที่เราทำสำเร็จตัวนี้
ครับ
ผสมเข้าไป
อ๋อ
นะครับ
ให้มันกลิ่นรสมันเข้าไปเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
เข้าไปในเนื้อนะครับ
ความใส่ใจนะคุณดูนะความใส่ใจนะ
หลังจากนั้นผมก็จะไปทำให้มันเป็นสุญญากาศนะครับตัวซอสมันก็จะเคลือบกับตัวบาร์บีคิวแล้วเราก็นำไปสู่วี
เข้าเครื่องไป
นะครับ ง่ายๆ
เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับมาที่โต๊ะอีกแล้วโต๊ะนี้คุ้นๆนะที่เคยเมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
ตอนนี้คุณมา
<laughs> คนไหนครับคนไหนครับ
เมนูพิเศษ คนพิเศษข้างนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีกรนะคะ เรียกว่าเป็นพี่ที่ว่าน่ารักเป็นแขกประจำของทางร้านด้วย แล้วก็เป็นแฟนคลับของน้องเป้ด้วยใช่ค่ะ
ถูกต้องครับนี่เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่แล้วมีผ้าปูโต๊ะนะขอบอกก่อน
ก็คือพี่กรณ์ เฮ้ย
ขอโทษค่ะแหม FC คะอย่าเพิ่งฟังตรงนั้น
ไม่ครับเดี๋ยวให้พี่กรณ์แนะนำตัวเต็มๆดีไหมครับผมได้ครับ
ได้ครับผมกรณ์ จาติกวณิชครับก็เป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้านะครับเป็นพรรคการเมืองแต่ว่าจริงๆก็เป็นลูกค้าที่นี่บ้านก็อยู่แถวนี้นะครับร้านนี้อยู่บนถนนนางลิ้นจี่บ้านผมอยู่เย็นอากาศใกล้กันมากก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันด้วย
ครับผม ครับ อ๋อ ดูเก่งๆนะไม่ผมมาดูเก่งๆนะ
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งเรา
<laughs> ปกติ
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ไม่เก่ง
เราไม่ค่อยให้ถ่ายกับผู้ใหญ่นะครับแต่
ไม่ต้องเก่ง
ใช่
ว่า
จริงๆมาก็อาหารจานโปรดเกือบหมดเลย
ใช่ อันนี้เลยนะคะ แล้วก็
ใช่
อันนี้ก็เป็นเมนูโปรดของกรเลยนะคะจะต้องให้ทางพี่ท็อปนิด
ใช่
ใช่ครับผม
นึงว่า
ก็เมนูนี้คุณกรณ์มาสั่งทุกครั้งอะนะครับ เป็นบาร์บีคิว pork rib ซึ่งเป็นสูตรของทางยูเองนะครับ จะใช้เครื่องปรุงของทางยุโรปกับเอเชียมาผสมกัน
อืม
นะครับ ก็ หมักด้วยเครื่องเทศอย่างดีแล้วก็นำไป grill นะครับ ตัวนี้หาที่ไหนก็จะไม่เหมือนที่นี่
หมักนานไหม
นานอยู่ครับนานอยู่เป็นวันๆอยู่เหมือนกันครับ
เป็นวันๆ
ไม่นะแป๊บเดียวเมื่อกี้เห็นแป๊บเดียวเลย
ใช่ครับผม
ฮะ
หยอกหยอกครับหยอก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 
อย่างนั้นสิอย่าอย่างนั้นสิอย่าอย่างนั้นสิ
หยอกหยอกครับหยอกหยอกครับ
อย่าอย่างนั้นสิ
โดนแล้วเป้
ซูวี3 ชั่วโมงครับว่าแล้วก็ค่อยเอามาอบอีก7
อ่าใช่
นาที
อ่า
ไหนไหนไหนพี่กรณ์มาเราก็ลองชิมให้ดูหน่อยเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
ระหว่างที่เราจะอธิบายว่าผมก็ไปทำการบ้านมานิดนึงนะถ้าพอเจนุชพูดใช่ไหมแต่ผมไปสืบเขามาว่าพี่กรณ์นี่เรียกว่าเป็นนักลงทุนที่เก่งระดับต้นต้นเอเชียเลยนะ
ว่า
ในชีวิตในอดีตใช่ชีวิต
ใช่
ในอดีตใช่ไหมครับเป็นนักลงทุนที่ไหนๆก็มาแล้วเพื่อนๆดูเนี่ยก็อาจจะมีวัยรุ่นวัยเด็ก
ในอดีตใช่ เนี่ยผมชิมเลยนะ
วัยทำงานเชิญนะครับอะไรครับ
เอาเลยนะ
ไม่แต่พี่กรณ์จริงตัวจริงก็ยังวัยรุ่นนะ
ไม่หมายถึงว่าวันนี้คนที่ดูเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบมีหลายวัยแต่ว่าถ้าเกิดผมถามแทนเพื่อนๆเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าแล้วถ้าเกิดเป็นผมอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่งจบมาสัก
<laughs> โอเคใช่ โอเคอะไร
4-5 ปีเริ่มมีรายได้
อืม
เริ่มมีเงินเก็บแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีวัยรุ่นมากมายที่ไปโดนหลอกลงทุนมั่งลงทุนไม่เป็นมั่งไปเสียกับนู่นนี่นั่นมั่งเนี่ยอยากให้พี่กรณ์แนะนำหน่อยดีกว่าว่าถ้าเริ่มลงทุนเนี่ยควรเริ่มจากอะไรดี
มัน ก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับ
ครับ
ทุกยุคทุกสมัยทุกรุ่นต้องมีช่วงของการเรียนรู้นะฮะ
ครับ ต้องโดนใช่ไหมครับ
อย่าไปเสียกำลังใจกับมัน
ครับไม่เคยเสียกำลังใจครับแต่เสียเงินไปเยอะเหมือนกันครับ
โดนกันมาหมด นั่นแหละครับนี่อย่างที่ว่า20ต้นๆเนี่ยมันเป็นวัยที่คุณยังมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ใหม่ได้เยอะ
ก็คือโดนต้องโดนซะบ้าง
นะฮะ คือช่วงที่จะเสี่ยงถามว่าช่วงไหนคือช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้ใช่
เสี่ยงไปเรียนรู้ไป
ใช่ก็คือเรื่องการลงทุนด้วยเรื่องผู้หญิงด้วยพวกนี้จะโดนเยอะ
อ่ะ
ทุกอย่าง
นะครับ
อันนั้นจะมาทางนี้
ใช่
<laughs> หยอกครับหยอกครับถ้าเกิดพี่กรณ์จะแนะนำนะเพราะว่าในเวอร์ชันที่พี่กรณ์เคยเป็นนักลงทุนระดับประเทศขึ้นมาเนี่ยแนะนำยังไงดีครับเด็กรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เริ่มต้น
ต้องทำความรู้จักจริงๆกับสิ่งที่เราซื้อ
อื
นะคือผมเนี่ยจะถือหลักว่าอย่าไปซื้อแบบประเภทฟังเขามาหรือซื้อตามกระแส
ม อ่า
นะครับพยายามหลีกเลี่ยงคืออย่างน้อยเนี่ยลงทุนนิดนึงในการไปค้นคว้าไปค้นหาข้อมูลด้วยตัวเอง
อ๋อคือศึกษาให้มันถ่องแท้ก่อนนะ
นะฮะ ใช่ซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยถนัดเรื่องหุ้นนะครับก็คือตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรี21อายุ21ก็ทำงานอยู่ในวงการลงทุนในตัวหุ้นมาตลอด
ไม่ใช่ ครับ ครับผมเคยถามคำถามเนี้ยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกันผู้ใหญ่คนนั้นตอบหนักกว่านี้คือเขาโยนหนังสือมาให้ผม4 เล่มบอกว่าไม่ต้องถามเอาหนังสือไปอ่านให้จบแล้วมาคุยกันต่อคล้ายๆกับที่พี่กรณ์พูดเลยก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ศึกษามันก่อนแล้วกัน
ใช่
อ่านก่อนทุกอย่างก่อนแล้วค่อยมาคุยกันต่อด้วยรายละเอียดลึกๆจริงๆอ่ะพี่กรณ์อาจจะมีแบบคำแนะนำอีกเยอะมากเลยแต่อาจจะ
จริงครับ
ใช่
พูดไปก็คุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดีใช่ไหมครับ
แต่คนรุ่นใหม่ไม่ได้เสียเปรียบนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีจับกระแสความเปลี่ยนแปลงได้เก่งกว่าคนรุ่นผมนะครับเพราะนั้นเนี่ย
เพราะว่าข่าวมันไวใช่ไหมครับ
บางทีธุรกิจ
ครับ
ใหม่ๆมาเนี่ยคนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะไปได้หรือวะ
ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เสี่ยงไหม
คือ
เสี่ยงไหม
แต่คนรุ่นใหม่บอกเฮ้ยนี่มันอยู่ในกระแส
อ่าใช่
นะฮะไปได้แน่นอน
เอา เอาไว้ก่อน
คือเขาเข้าใจตัวธุรกิจมากกว่าแล้วก็แนวโน้มโอกาสธุรกิจนั้นมากกว่าเนี่ย
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวตอนนี้เรื่องเครียดไปแล้วกลับ
โอเค
มาพี่กรณ์ลองอธิบายรสชาตินี้ได้ไหมครับทำไมพี่กรณ์ถึงชอบจานนี้ล่ะ
ผมอันดับแรกผมเป็นคนชอบทานเนื้อหมู
ครับ
นะครับ pork chop rib ขาหมูเยอรมันไส้กรอกหมูได้หมดชอบหมดนะครับความจริงเบอร์เกอร์เดี๋ยวนี้เบอร์เกอร์เนื้อหมู
ครับ ครับ
ก็ทาน
ก็เดา
นะฮะในบนโต๊ะนี่มีโทษเนื้อหมูนี่คือมีแกะผมก็ชอบนะครับความจริงได้ยินว่าเนื้อที่นี่อร่อยมากเพราะว่าผมเคยพาลูกๆมาทานที่นี่เขาชอบเนื้อที่นี่ผมเป็นคนไม่ทานเนื้อวัวนะแต่ได้ยินว่าที่นี่ก็อร่อยนะครับ
lamb chop ครับ ครับ ใช่ครับ
ส่วน rib เนี่ยที่ผมชอบเนี่ยคือผมชอบเนื้อติดกระดูกนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
rib นี่เข้าทางเลย
ครับ
นะอันดับแรกและอันนี้เนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าหมักเป็นวันนะมันก็อธิบายความนุ่มของมัน
อืม
rib เนี่ยมันพิสูจน์กันด้วยความนุ่มนะฮะ
ถูกต้อง
และพิสูจน์กันด้วยตัวบาร์บีคิวซอสซึ่งซอสอันนี้ก็อร่อยมาก
ซอส ครับ
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
จริงเมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดของหลายคนแล้วก็เป็นเมนูโปรดของเป้ด้วย
เอาเลยเป้แบ่งด้วยแบ่งด้วย
มาหั่นให้ดูหั่นให้ดู ดูครับ
ขออันนี้อีก
ดูความกรอบ โอ้โหดู ตั้งนานแล้วนะผมบอกให้
ใช่
พี่กรณ์ก่อนเลยครับ
โอเค
ขายดีไหมครับจานนี้เจ๊
ก็เรียกว่าถ้ามาถึงCASA BLUE นะแล้วเป็นมาเป็นครอบครัวก็ต้องมีสั่งจานนี้อยู่บนโต๊ะนะคะใช่
ใช่ใช่ใช่ต้องมี platter
มันเหมือน ใช่ต้องมี platter
Bavarian platter มีไส้กรอก
ใช
ไส้กรอกอร่อย่มาก
ถูกใจเด็กอ้วนครับผมบอกเลย
จิ้มเลย
เอาน้ำจิ้มนี้หน่อย
ไส้กรอกทุกเส้นก็เป็นไส้กรอก homemade นะครับ
ทำเองเลยเหรอ
ก็คือเป็นคน
อร่อยจริงๆต้องยอมจริง
ไหน
แต่ว่าขาหมูนี่ทำ
กิน
ขอเอื้อมไปลองไส้กรอกหน่อย
ได้ครับเอาเป็นชิ้นไหนดีครับเฮีย
เป็นไส้กรอกกระเทียมไส้กรอก
ไส้กรอกนี่หมายถึงว่า
คุณครับ
เฮียท็อปก็คัดมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็มาทำกรรมวิธีพิเศษของเราเองอีกรอบหนึ่ง
ทุกอย่างเป็น homemade หมดเลยค่ะเป้
อ๋ออันนี้ใส่อันนี้มีไส้พริก
ลอง
ใช่ครับ
เอื้อม
จริงๆที่นี่อาหารเคยบอกไปแล้วนะเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งอาหารเขาหลากหลายมาก ฝรั่งมีไทยมีจีนมีที่นี่ผมชอบนั่นมากเลยอันนี้ผมซื้อไปฝากคุณพ่อมาแล้วรอบหนึ่ง
นี่
ต้องบอกว่าขาหมูที่นี่เคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งก็คือดีผู้ใหญ่ชอบแน่นอนว่าไม่หวานที่อื่นจะหวานมากที่นี่ก็จะแบบว่าหวานน้อยๆหวานน้ำซุปต้มกระดูก
อร่อยจริง
ชอบใช่ครับโอเคครับวันนี้จริงๆก็เต็มอิ่มนะไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ อิ่มมาก
ฟุตมันจะยาวไปแล้วตอนนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่กรณ์เจนุชแล้วก็พี่ท็อปมากเลยจริงๆอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่กรณ์
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ยินดี
มากครับ
อย่าง
ครับ
นะคะ
น้อยสุดเนี่ย
ยินดีครับขอบคุณครับ
น้องเป้
ก็จะได้เรื่องของหนึ่งก็คือได้สูตรอาหารจากเฮียวัวไปแล้วใช่ไหมครับสองก็คือการลงทุนเบื้องต้นเนี่ยจริงๆก็พี่กรณ์เขาก็ให้คำแนะนำอย่างดีที่สุดก็คือคุณควรศึกษานะ ไม่ใช่คุณมาถามไปถามตัวนี้ดีไหมตัวนั้นดีไหมเจ๊งนะใช่ไหมครับ
ใช่
คือต้องศึกษาด้วยความอยากจริงๆแล้วก็ดูมิติของมันทุกมิติอย่างเงี้ยว่าก่อนลงทุนเนี่ยว่ามันก็น่าจะดีที่สุดนะถ้าเกิดสมมติว่าลึกๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมแอบคุยกับพี่กรณ์แล้วเดี๋ยวเอาไปทยอยบอกเรื่อยๆดีกว่า
หลังไมค์หลังไมค์
นะหลังไมค์เรื่อยๆดีกว่า
ได้เลย ได้เลยครับ
จริงครับผมนะวันนี้ขอบคุณจริงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนอาหารเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนุชครับขอบคุณท็อปครับ
ใช่ครับส่วนอาหารเนี่ยที่ไม่ค่อยได้พูดถึงเพราะอะไรผมมารีวิวแล้ว2รอบนะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วกันอาหารดูรีวิวเกือบหมดแล้ว
ผมว่าประเด็นสำคัญที่ไม่ได้พูดถึงในฐานะลูกค้านะฮะก็คือราคากันเองด้วย
นะครับผม ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ราคา
ขอบคุณ
มาก
ที่นี่จับต้องได้อย่างจานเนี้ย
ครับ
4,500 เองใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่
อันนี้ 1,800 พูดเล่น
รวมถาดแล้ว7,000
ราคาไม่แพงนะ
แอบตกใจ
<laughs> ราคาไม่แพงจับต้องได้แล้วก็มีเก๊กฮวยสดที่เป็นระดับคราฟต์เบียร์เนี่ยเยอะมากไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
มีกองด้วย
subscribe ถ้าก็ชอบความรู้สาระในนี้ก็คอมเมนต์เยอะๆจะได้อยากให้ไปหาใครก็จะไปหาแล้วกันนะจ๊ะ เจอคลิปหน้าครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนดื่มแล้วกันนะ โอเคไหมว่าขี้เกียจรอ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว